รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งประหยัดภายในหรูหราออปชั่นครบค่ะ ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน โล กับ TOYOTA VELOZ หนึ่งจุดห้า PREMIUM นะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะ ไมล์น้อยด้วย การันตีสภาพเดิมค่ะ สนใจรายละเอียดนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เครื่อง พันห้าร้อย ค่ะ ภายในหรูหราออปชั่นครบค่ะ กับ TOYOTA VELOZ หนึ่งจุดห้า PREMIUM ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ การันตีสภาพเดิมคันนี้ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน โลได้สีดำมาค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเครื่อง พันห้าร้อย ประหยัดนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะ คันนี้นะคะคือรถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพนะคะ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้เก็บงานเลยสภาพยังสวยขนาดนี้นะคะ ถ้าเก็บงานแล้วสภาพจะสวยขนาดไหนนะคะ สามารถกดติดตามรายละเอียดได้แล้วรถทุกคันนะคะ ที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นและตอนนี้นะคะ น้ำหนึ่งอยู่ที่โกดังสามค่ะขออนุญาตแพลนกล้องสักนิดนึงนะคะ อยู่ที่โกดังสามของบริษัทเพชรยนต์ค่ะพี่ๆคะใครสนใจนะสามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้แล้วก็ในเรื่องของเครดิต อย่าเก็บไว้ในใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ คันนี้นะคะค่าตัวอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ตัวนี้นะจะได้เป็นตัวท็อปสุดเลย แล้วก็ได้เป็นปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบสาม นะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวปีใหม่นะปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะเอาละค่ะมาดูด้านหน้ากันนะคะตัวนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะเป็น Full แอล อี ดี เลยนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าเดิมนะคะพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะตัวนี้กระจังหน้าได้แบบกระจังหน้าใหญ่สีดำเลยนะแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้านะคะ ตัดกับสีเทาด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ตัวด้านหน้าไฟหน้าไฟสวยเดิมค่ะนี่ ไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะพี่ๆค่ะแล้วตัวนี้นะสันเหลี่ยมคม ฝากระโปรงค่ะนะคะไม่มีรอยบุบนะคะ เดี๋ยวรอการเก็บงานรอการปรับสภาพพี่ค่ะลองดูป้ายนะคะ รถยนต์นะคะ รอ คิว ซี หลังชงด้วยตัวนี้คือรถเข้าใหม่นะมาดูด้านข้างสันเหลี่ยมคมด้านข้างค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเครื่องพันห้านะคะ ก็ถ้าใครที่มองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะแล้วอยากได้ตัวประหยัดแล้วก็เป็นรถที่ครอบครัวนะคะไม่ใหญ่มากคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วก็ภายในออปชั่นให้ครบเลยตัวนี้ก็เพิ่มระดับขึ้นมานะคะในแบรนด์ของ Toyota เหมือนเป็นรถ Luxury เลยนะคะเอามาดูในส่วนของแม็กค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้คือรถเข้าใหม่นะยางเนี้ยอาจจะแบบถ้ามันล้นอะไรเนี่ยพี่ไม่ต้องตกใจไปนะเดี๋ยวเรามีการเปลี่ยนให้นะคะ ตัวนี้นะแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วค่ะยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กจะได้เป็นแม็กสี two-tone นะคะแม็กห้ารูนะคะด้านหน้าเป็นดิสเบรกแม็กจะได้เป็นสีเงินตัดกับสีดำนะคะ มาดูในส่วนของอ่า โช้คนะคะ นี่ให้ดูภายใน สนใจยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ กระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ที่เปิดด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะนะคะ กุญแจก็ได้เป็นแบบ smart keyless ด้วยนะคะ ภายในนะคะ Veloz นะไม่ต้องพูดถึงเลยจะบอกว่า Veloz เป็นรถที่อ่าออปชันให้มาครบอยู่แล้วนะคะ ดูภายในสิ มีสีฟ้านะผมบอกว่าตัวนี้เป็นแบบ ไฟมีไฟ ambient light ด้วยเป็นไฟสร้างบรรยากาศเหมือนไฟรถยุโรปเลยนะคะ ตัวนี้ได้หน้าจอกว้างมากๆค่ะ คอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับตรงนี้นะคะ เป็นหนังด้วยนะ เป็นสีเบจสีครีมค่ะ แผงประตูก็เป็นสี two-tone นะคะ ก็มาพร้อมกับลวดลายตรงนี้ก็ตัดด้วยกับวัสดุสีเงินนะ ตรงนี้ เป็นหนังมีช่องใส่แก้วน้ำด้วยนะคะแล้วก็ภายในตัวนี้นะคะพี่ๆคะเดี๋ยวถ้าปรับสภาพเรียบร้อยเก็บงานนะคะ ใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวครั้งนี้พามาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะคะ โครงสร้างตัวรถคันนี้ค่ะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยค่ะพี่ๆคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหักนำรถออกไปเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ เราอยากให้มั่นใจนะ บริษัทเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกโกดังหนึ่งนะคะ เป็นที่ของเขาเองนะคะ ไม่ได้เช่านะ เป็นที่ที่เขาซื้อเจ้าของเขาซื้อไว้นะคะ แล้วก็ดูตัวน็อตตรงประตูค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ให้ดู ตัวน็อตเดิมน็อตแท้อ่านี่ค่ะน็อตเดิมนะคะ เป็นน็อตเดิมจากโรงงานเลย ภายในก็กว้างค่ะ Veloz เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ภายในกว้าง นั่งสบายได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ด้านข้างติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยเลย แล้วก็หลังคาค่ะ มาพร้อมกับแหลกละหลังคา ตัวรับสัญญาณนะคะ ได้เป็นแบบ shark fin นี่นะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ให้ดูภายใน ตัวน็อตต่างๆค่ะ พี่ๆค่ะ แผงประตูนี้ก็คือเป็นรถครอบครัวนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าใช้น่าจับตามองเลยนะคะ เพราะว่าภายในเขาก็ให้ออปชันมาครบเนาะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งค่ะ นี่ แถวที่สองนะคะ ก็สามารถพับได้ อ่า ตรงนี้นะคะ พับเบาะลงได้ พับตรงนี้ ก็คือเราก็ตูดตรงนี้ก็ได้เด้งขึ้นได้นะคะ จะเป็นสี่สิบหกสิบนะคะ เป็นสี่สิบหกสิบ นี่ค่ะ ก็ นั่งด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี้ขอคนตัวไม่ใหญ่มากแล้วกันเนาะ ขอเป็นตัวเล็กๆเด็กนะคะ นั่งได้รถครอบครัวค่ะนะคะ คนเฒ่าคนแก่สามารถขึ้นได้ง่ายเนาะ คือแบบไม่ได้แบบเป็นรถยกสูงนะคะ ก้าวขึ้นได้เลยก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุได้ค่ะ ที่นั่งในรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเป็นเครื่องพันห้าค่ะ ขับสนุกค่ะ ช่วงล่างแน่นนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีกระเป๋าใส่เอกสารอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าด้านบนด้วยนะคะ ใส่สัมภาระนี่ก็สามารถเสียบโทรศัพท์ได้นะคะ นี่เสียบของได้ ตรงนี้ก็ใส่เอกสารได้นะ กระเป๋าจิงโจ้มีทั้งสองฝั่งเลยนะ มีทั้งสองฝั่งค่ะ นี่ แอร์นะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะ แอร์ก็มีด้านหน้าตรงกลางนะคะ แอร์ก็จะมีตรงกลางนะคะ เบาะตรงกลางที่เป็น ที่นั่งคือนั่งสบายอยู่นะ Veloz สนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยนะคะพี่ๆคะมาดูในส่วนของแม็กด้านหลังตัวนี้ก็จะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อค่ะแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะได้เป็นแม็กสี two-tone ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นยางที่ติดกับรถมาจะเป็นตัว Bridgestone นะคะเป็นยาง Bridgestone สปอยเลอร์ด้านหลังค่ะนะคะแล้วก็ได้ระบบไล่ฝ้านะคะไฟเบรกดวงที่สามรวมไปถึงที่ปัดน้ำฝนด้านหลังกระจกด้านหลังนะคะไฟท้ายเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพจริงๆนะพี่ๆค่ะดูยังมีขี้ฝุ่นอยู่เลยนี่น้ำหนึ่งก็มารีวิวนะคะรถเข้าใหม่ไฟด้านหลังเขาจะสวยมากๆเลยนะถ้าเขาเหยียบไฟเบรกตรงนี้ก็จะแดงเนี่ยค่ะ จะแดงหมดเลย นี่นะคะนี่เห็นไหมไฟด้านท้ายตรงนี้นะคะเวลาเหยียบเบรกนะนะคะก็จะสวยเลยนะคะเพราะว่าลากยาวเลยนะคะแล้วก็คั่นกลางด้วยโลโก้นะตรงนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยค่ะ ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สนใจยังไง ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะมาดูนี่นะคะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะนี่ สามารถสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่นะคะไฟด้านท้าย ท้ายเดิมนะคะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะมีฝาฝาปิดให้นะคะพี่ๆค่ะ ไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะค่ะสนใจยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ TOYOTA VELOZ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งจุดห้า Premium มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยนะคะนี่ค่ะด้านข้าง นี่นะคะอ่ะตรงนี้ก็เป็นคิ้วกันสาดนะคะพี่ๆค่ะสันเหลี่ยมคมด้านข้างคันนี้ถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ Veloz นะคะมีเข้ามาเป็นสิบคันเลยแต่ว่าจะเป็นปียี่สิบสามไมล์ไม่ถึงแสนค่ะนะคะไมล์ไม่ถึงแสนกันทั้งนั้นเลยไมล์น้อยนะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของแม็กนะเป็นยาง Bridgestone นะคะตัวนี้แม็กซี two-tone ค่ะนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อเลยนะสนใจยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะตัวนี้ นี่เป็นตัวพรีเมียมค่ะพรีเมียมคือตัวท็อปสุดเลย เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะได้เป็นเบาะหนัง สนใจก็สอบถามได้พี่ๆค่ะอันนี้ค่ะคือนำมารีวิวรีวิวขายเลยนะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้ Veloz เครื่อง หนึ่งจุดห้า ใครมองหารถไปเที่ยวสงกรานต์ค่ะนะปีใหม่ไทยนี่คือคอนโซลด้านหน้าก็กว้างนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะก็อ่านี่มีฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาควบคุมเครื่องเสียงควบคุมหน้าจอนะคะแล้วก็มีการเตือนก่อนการชนการเตือนก่อนการถลายด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็มี Blind Spot Monitor ด้วยนะคะนี่ ก็เวลามีรถสวนผ่านนะคะ ก็เตือนแจ้งมุมอับนะคะ เป็นไฟสีส้ม พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เอ่อ มีเป็นตัว wireless charge นะคะ ก็คือชาร์จโทรศัพท์ได้ เป็นปุ่ม push start ค่ะ เบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้านะคะ เบรกโฮ เหยียบเบรกกดปุ่ม start นี่ค่ะ หน้าจอนะคะ แล้วก็ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นแปดพันยี่สิบหก กิโล ถือว่าระยะทางเหมาะสม แล้วก็ได้หน้าจอหน้าปัดเป็นดิจิตอลนะคะ เลขใหญ่มองชัดแจ๋วเลยนะคะ มองชัดแจ๋วเลย นี่ค่ะ แล้วก็ที่บังแดดนะคะ ก็ห่อหุ้มพลาสติกนะคะ ที่บังแดดห่อหุ้มพลาสติกไว้มีกระจกแต่งหน้านะคะ เปิดมามีไฟด้วยนะคะ เปิดมามีไฟด้วยนะคะ อ่า แต่ว่าฝั่งคนขับตรงนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็มีไฟด้านหน้า นี่ค่ะ มี wireless charge เบรกมือไฟฟ้านะพี่ขาเป็นปุ่ม push start นะ แล้วก็แอร์นะ เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ หน้าจอใหญ่มากๆเลย มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยนะคะ แล้วก็มองได้หลายมุมมองเลยนะคะ มองได้หลายมุมมอง ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับ TOYOTA VELOZ รุ่นนี้นะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน นี่นะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจสอบถามได้เลย อ่ะ เปิดห้องเครื่องด้านหน้า มาดู อึ๊บ นี่ค่ะ มาเริ่มจากแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ มาพร้อมในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ น้ำมันเครื่อง ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เบ้าโช้คต่างๆ เนี่ยค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ ด้านข้างนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟไทโคยิโตะค่ะ คานด้านหน้า นี่นะคะ สนใจทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เครดิตดี อัพจัดยอดเต็ม สามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้กับ TOYOTA VELOZ หนึ่งจุดห้า PREMIUM ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โล เครดิตดีจัดยอดเต็ม ดันฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งคันนี้นะคะ พี่ๆค่ะนะ ได้เป็นกระจังหน้าแบบใหญ่สีดำเลยนะคะ ดูหรูหราออปชั่นให้ครบค่ะ ด้านหน้ามี ด้านในมีไฟ Ambient Light ด้วยนะนะคะ เป็นไฟที่แบบว่า เอ่อ ดูสไตล์ยุโรปเลยนะคะ ก็ด้านข้างก็ดูค่อนข้างที่จะยาวเลยนะ กับ TOYOTA VELOZ ค่าตัวอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะ ขอรายรับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ขึ้นละกันนะ สองหมื่นสามพัน ขึ้นนะคะ ออกคนเดียวได้นะคะ ถ้าแบบ สองหมื่น สองหมื่นสองพัน จะตึงเกินไปนะคะ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่ ขึ้นละกันนะคะ คนเดียวจบค่ะ สนใจยังไงทักมาได้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ และรถนะคะ ก็มีการตรวจสภาพนะคะของเอ่อบริษัทชิคนะคะ เป็นบริษัทข้างนอกนะ จากเยอรมันนะคะ สองร้อยสิบห้า รายการด้วยพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะว่าเราคัดเกรดสภาพตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ พี่ๆค่ะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ